ไปดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะ เจาะคีย์แมนวันนี้พาไปดูวิสัยทัศน์จากอาจารย์เชนยศชนันแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งของเพื่อไทยเขาบอกว่าเดินสายกลางนะ
ค่ะ
ไม่มองใครเป็นคู่ต่อสู้ แต่อาจารย์เชนบอกว่ามองไปข้างหน้าทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ติดตามพร้อมกันในเจาะคีย์แมนครับ
เจาะคีย์แมน
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 โปรตีน 9 กรัม อร่อยคุ้มค่า ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแก้ไอ ตราตะขาบ 5 ตัว ชุ่มคอละลายเสมหะ
ผมยศชนัน วงศ์สวัสดิ์นะครับก็พร้อมนะครับที่จะเป็นผู้นำในการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศไทยนะครับเพื่อให้เป็นประเทศไทยที่ดีขึ้นและทุกคนอยู่อย่างมีความสุขนะครับกินดีอยู่ดีกันครับ มีแนวทางทางนโยบายนะครับที่วันนี้ เราอยากที่จะมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องทุกคน อย่างยั่งยืนครั้งนี้ที่เราพยายามจะทำก็คือการยกเครื่อง ด้วยการใช้ส่วนของ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมาเป็นอีกหนึ่งในกระดูกสันหลังของประเทศไทยเรานำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับ การต้านคอร์รัปชัน ด้วยรัฐบาลดิจิทัลเรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรด้วยการเพิ่ม productivity ตอนเปิดตัวผมพูดถึงเรื่องการยืนบนไหล่ยักษ์นะครับคนที่เคยอยู่ไทยรักไทยมาแล้วนะครับคนที่อยู่กับเพื่อไทยที่มีประสบการณ์เนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะเขาก็จะมาเป็นยักษ์ตัวหนึ่ง เพื่อ ให้เรายืนอยู่แล้วเรามองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจนแต่สุดท้ายต้องทำด้วยสองมือของเรานะครับ ปรัชญายังเหมือนเดิมนะครับคือผมเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าอธิปไตยของเราเนี่ย มีหลายรูปแบบแน่นอนว่าในเชิงพื้นที่เรามีความจำเป็นต้องรักษา แต่สิ่งที่ผมต่อสู้มาตลอดคืออธิปไตยทางความคิดทางความเจริญทางวิทยาการต่างๆที่ต้องนำเข้ามา ต้องดูกันไประยะยาวนะครับก็ยังเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งนะครับก็ทุกพรรคการเมืองก็เป็นพรรคที่มีศักยภาพทั้งนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเขามองในสายตาของประชาชนหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราจะทำนะครับหากเรามุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าพรรคการเมืองอื่นจะทำแบบไหนนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะพี่น้องประชาชนจะเป็นคนเลือกอยู่แล้วครับ คือเรามีแนวทางนโยบายอยู่แล้วที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้สูงขึ้นจุดยืนเราเนี่ยถ้ามองก็คือว่า ถ้าเป็นแนวของเชิง สังคมแนวเชิงความมั่นคงแนวเชิง ความจงรักภักดีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเราอยู่ด้านขวาแต่แนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเราจะอยู่ซ้ายอ่อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องดูแลคนรากหญ้าด้วยการที่จะเปิดอิสระหมดเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุมถึงตรงนั้นนะครับเราก็พูดง่ายๆก็คือคนจนเนี่ยต้องรวยขึ้นและคนรวยต้องไม่จนลง ส่วนตัวตอนดูเนี่ยเยอรมันกำลังดัง เราเหมือน มาติอุส ลิเบโรรับบอลมานะฮะ ก็ถ้าไม่มีใครก็เลี้ยงขึ้นไปยิงเองทั้งรับทั้งรุกได้หมดนะฮะครบเครื่องนะครับแต่ถ้าเกิดมีมิดฟิลด์ดีกองหน้าดีก็จ่ายได้นะครับและหากมีปัญหาเรื่องการยิงประตูนะครับก็วิ่งขึ้นไปยิงเองได้นะ
หยุดขายเสียง จุดเปลี่ยนประเทศ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ